ครับยังอยู่กันที่เรื่องของโรงพยาบาลนะครับ
อืม
อีกที่หนึ่งคือที่โรงพยาบาลสามพรานนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการประกาศปิดห้องผ่าตัดชั่วคราว ปิดเอาไว้ก่อน สิบสี่ วันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีบุคลากรห้องผ่าตัดเนี่ยไปติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือต้องมีการกักตัวบุคลากรทางการแพทย์อีก สี่สิบ คน หลังจากที่พบว่ามีผู้ป่วยเข้ามารักษา
อืม
แต่ว่าปกปิดประวัติสัมผัสเชื้อโควิดนะครับ อ่า อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็นี่นะฮะที่โรงพยาบาลสามพรานที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยก็เลยต้องออกมาประกาศปิดห้องผ่าตัดชั่วคราวนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเวลา สิบสี่ วัน ก็ปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ก็เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ปิดไปจนถึงวันที่
อืม
สิบ พฤษภาคม จากเหตุผลที่เมื่อกี้ได้อธิบายให้ฟังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องกักตัวอีกทั้งหมด สี่สิบ คนครับ โรงพยาบาลจึงไม่สามารถหมุนเวียนบุคลากรได้เพียงพอ
อืม
จึงขอความร่วมมือมา ในตอนนี้นะครับ ก็คือบอกเลยว่า
อื ม
อยากจะให้ในอนาคตเนี่ยคนไข้ที่มาก็ ช่วยอย่าปกปิดประวัติด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นอันตราย
ใช่คือถ้าไป
ครับ
อืม ถ้ามีประวัติมีพื้นที่เสี่ยงหรือไปสัมผัสคนติดเชื้อโควิดมานะคะ ยังไงก็คือให้บอกข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่า โอ้โฮ หมอและพยาบาลน่ะคุณ เขาต้องไปช่วยเหลือคนอื่นอีกหลายชีวิตอะ แล้วเขาก็ต้องมากักตัวแบบนี้อะค่ะ น่าเห็นใจมากเลย
ครับ